เจมส์จิชื่นใจจากเคยแอนตี้ตอนนี้แฟนคลับเข้าคิวถ่ายรูปคู่โฟม ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับงานแฟนมิทติ้งฉลอง สิบ ปีกับแฟนคลับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาของพระเอกหนุ่มช่องสามเจมส์จิรายุตั้งศรีสุขท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่นที่มีเหล่าแฟนๆที่คอยให้การสนับสนุนเดินทางมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาแสนพิเศษของเจ้าตัวเลยก็ว่าได้ค่ะล่าสุดเจมส์จิได้ออกมาเล่าความรู้สึกหลังจากแฟนมิทติ้งจบโดยเจ้าตัวบอกว่าทุกอย่างก็เต็มไปด้วยความน่ารักเป็นเหมือนกับที่คาดหวังเอาไว้ก็รู้สึกแฮปปี้อบอุ่นใจมากความสัมพันธ์ของเจมส์กับแฟนคลับเป็นความรักแบบไม่ต้องรักกันมากแต่เราก็รักกันและรู้สึกซาบซึ้งที่แฟนคลับยังรักและเอ็นดูกันมาตลอด สิบ ปีโมเมนต์ที่ประทับใจที่สุดในงานแฟนมิทติ้งที่ผ่านมาคือช่วง high touch ที่เจมส์ได้ high touch กับแฟนคลับทุกคนในช่วงเวลาสั้นๆตรงนั้นแฟนคลับแต่ละคนก็จะมีคำพูดมีคำบอกรักมีความในใจมาบอกกับตัวเองรู้สึกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆรู้สึกซาบซึ้งสุดๆถือเป็นความทรงจำที่ดีมากๆนอกจากนี้เจมส์ยังได้เผยถึงภาพที่แฟนสาวโฟมไปร่วมงานแฟนมิทติ้งและมีโมเมนต์ที่แฟนคลับเข้าคิวขอถ่ายรูปกับโฟมด้วยเจมส์บอกว่าโฟมตามมาที่หลังเขาก็ตั้งใจมาให้กำลังใจนั่นแหละซึ่งตอนแรกที่เห็นก็งงว่าใครมาแย่งซีนเพราะไม่มีใครสนใจเจมส์เลยตอนแรกก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าจะมีโมเมนต์แบบนี้แต่พอเห็นก็รู้สึกชื่นใจเพราะในสถานที่ตรงนั้นมีแต่คนที่ตัวเองรักและถ้าทุกคนมีความสุขด้วยกันมันก็เป็นเรื่องที่ดีรู้สึกเหมือนกันว่าสถานการณ์ต่างๆดูคลี่คลายลงวันนั้นก็ได้แซวโฟมไปเหมือนกันว่าคนถ่ายรูปเยอะเลยนะถามว่าดันเข้าวงการไหมเจมส์ก็ตอบหาว่าไม่ต้องเข้าเดี๋ยว เอฟ ซี ไม่เหลือเขามาแย่งชิงก็แย่เลยมีผู้ท้าชิงตำแหน่ง